ข่าวทุกคน เรียกได้ว่ากระแสภาพยนตร์คายอ้อยังแรงอย่างต่อเนื่องนะครับ วันนี้พ่อโจและอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงนำทีมนักแสดงคายอ้อ มาโรดโชว์ที่เมเจอร์รัชโยธินนะครับ พร้อมทีมงานของแม่เฟิร์นครับทุกคนที่มาร่วมแจกบัตรให้กับท่านผู้ชมแล้วก็ FC แฟนคลับเนี่ยได้เข้าไปชมภาพยนตร์กันแบบฟรีๆครับ วันนี้พ่อโจและอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงทำห้างแตกอีกเช่นเคยนะครับ แน่นอนครับทุกคนว่าวันนี้แม่เฟิร์นเนี่ยเหมาโรงหนังเป็นรอบที่ 3 แล้วนะครับ support พ่อโจกับอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงกันอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวครับทุกคน วันนี้ก็จะได้เห็นว่าทาง FC แฟนคลับเนี่ยเข้าไปชมกันอย่างล้นหลาม ถึงแม้ว่าวันนี้จะเป็นวันธรรมดานะครับ บางคนถึงขั้นว่าลางานเพื่อที่มาเจอพ่อโจกับอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงกันเลยทีเดียวครับทุกคน และแน่นอนว่าพรุ่งนี้พ่อโจและอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงจะมาโซนบ่อวินศรีราชา จังหวัดชลบุรีนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่อยู่ใกล้ๆ เห็นบอกว่าจะไปที่โรบินสันบ่อวินด้วยครับ แล้วก็บิ๊กซีเมเจอร์ซีนีเพล็กนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่อยู่ใกล้ที่ไหน ก็อย่าลืมไปดักรอที่นั่น และก็เจอกับอุ้มอิ้มข่าวกระแสด้วยอย่างแน่นอนนั่นเองครับ บอสโจโยมนินทร์ได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อดังอย่างคนลูกทุ่งครับ ว่าถ้าภาพยนตร์เรื่องนี้แตะไปถึง100 ล้านเนี่ยเสี่ยนนท์ครับทุกคนจะบวชว่างั้นนะครับเดี๋ยวเราลองไปฟังบทสัมภาษณ์บางช่วงบางตอนนะครับที่บอสโจโยมนินทร์ให้สัมภาษณ์กับสื่อดังอย่างคนลูกทุ่งนะครับ
ตามเสี่ยนนท์ได้เลยนะ เสี่ยนนท์บนไว้ว่าถ้าถึง100 ล้านเสี่ยนนท์จะบวช ตามจริงคือผม จากใจจริงเลยนะคือผมทำอะไรนี่ ผมไม่ค่อยมองเห็นเม็ดเงินไว้ก่อน รู้อยู่ว่าทุกคนก็ต้องแบบว่าเหมือนขายของกับยันเจ้าของขาดทุกอย่างแต่ว่าผมเป็นเฮ็ดจะได้ว่า ผมจะมองถึงว่าเฮาต้องเฮ็ดของเฮาดีที่สุด เดี๋ยวเงินจะตามมาทีหลังเองเนี่ยผมทำวงผมทำอะไรมาที่สำเร็จก็คือผมใส่ให้มันเต็มที่ ผมทำทุกอย่างให้มันเต็มที่ แล้วหลังเหลือจากนั้นก็คือ ทุนกำไรมันจะมาเอง ความสุขมันจะตามมาทีหลังเอง เราเหนื่อยเราใส่ความสุดความสามารถ ใส่สุดสรรพกำลังที่เรามีทั้งจำนวนเม็ดเงินทั้งจำนวนมันสมอง ความสามารถทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ตอนนี้คือมันมาถึงวันนี้แล้ว นะครับ ไปเรื่อยๆครับ เอา100 ล้านเลยครับ คายอ้อครับ
นี่คือข้อความนะครับของบอสโจโยมานินครับทุกคนที่ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อดังอย่างคนลูกทุ่งนะครับเรียกได้ว่าเป็นมุมมองของผู้บริหารที่ต้องบอกว่าโอ้โหต้องยกนิ้วให้เลยนะครับทุกคนกับการที่ใส่ให้สุดไปก่อนครับทุกคนแล้วก็ความสุขเนี่ยจะตามมาทีหลังเองครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นกำไรอะไรต่างๆ ตอนนี้ถือว่าบอสโจเนี่ยได้ทำตามความฝันของตัวเองแล้ว และที่แน่ๆครับทุกคน FC แฟนคลับเนี่ยก็พร้อมที่จะ support และตอนนี้ถือว่าทุกคนก็ให้การ support อย่างต่อเนื่องครับก็ถือว่าเป็น อุดมคติที่ดีมากๆกับการที่ทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับเราทำให้สุดไปก่อนโดยที่ไม่ต้องคาดหวังในเรื่องของกำไรอะไรต่างๆเชื่อว่าหลายคนเนี่ยมีความคาดหวังแหละแต่บอสโจโยมินเขาทำให้สุดก่อนในเรื่องของกำไรหรือว่าความสุขอะไรต่างๆเนี่ยบอสโจบอกว่าแน่นอนครับมันจะตามมาทีหลังเองนั่นเองครับโอ้โหแนวคิดนี้ก็สามารถนำไปใช้กันได้ครับทุกคนสำหรับผู้บริหารต่างๆหรือว่าคนที่มีบอสโจโยมินเนี่ยเป็นไอดอลอยู่นั่นเองครับทุกคนเนาะก็ทำให้สุดทำให้เขาเรียกว่าอะไรทำให้สุดความสามารถจริงๆแล้วเราได้เห็นว่าบอสโจโยมินเนี่ยเขาใส่เต็มจริงๆทั้งในเรื่องของเม็ดเงินนะครับทั้งในเรื่องของมันสมองที่บอสโจโยมินเนี่ยเขาได้มีการโปรโมทภาพยนตร์คายอ้อจนมาถึงทุกวันนี้และนิ่มข่าวกระแสเชื่อเหลือเกินว่าคนที่ทำสุดความสามารถสุดโต่งนะครับแบบบอสโจโยมานินเนี่ยประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนครับทุกคนและตอนนี้ภาพยนตร์คายอ้อก็ถือได้ว่าเป็นภาพยนตร์ที่ทำรายได้สูงสุดประจำสัปดาห์นี้นะครับแล้วก็ตอนนี้เป็นกระแสปากต่อปากแล้วเหล่าบรรดาอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆศิลปินดาราต่างๆครับทุกคนพูดถึงกันเป็นวงกว้างมากยิ่งขึ้นครับอย่างเมื่อวานนี้ก็จะเป็นทางด้านพี่ดังพันกรนี่ทุกคนศิลปินอย่างพี่ดังพันกรน่ะเขาเป็นศิลปินแบบ ยุค 90 เนาะที่ไม่มีใครไม่รู้จักต้องบอกแบบนี้ว่าพี่ดังพันกรยังพูดถึงคายอ้อเพราะว่าเขาเห็นเต็มฟีดจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ภาพยนตร์คายอ้อเนี่ยกำลังเป็นไวรัลแล้วก็กำลังเป็นที่จับตามองมากๆทั้งคอหนังเองแล้วก็ทั้ง FC แฟนคลับเองครับทุกคนว่ารายได้เนี่ยจะไปสิ้นสุดที่เท่าไหร่แต่ที่แน่นอนครับทุกคนตอนนี้ FC แฟนคลับเนี่ยก็กำลังช่วยกันดันช่วยกันเชียร์นะครับแล้วก็ช่วยกันไปชมหลายๆรอบครับเพื่อ support นะครับพ่อโจและอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงแล้วก็ทีมภาพยนตร์คายอ้อกันนั่นเองครับทุกคนและวันนี้เราได้เห็นแล้วนะว่าพ่อลูกคู่บุญเขาไปที่ไหนที่นั่นก็คือห้างแตกกันจริงๆครับทุกคนอย่างวันนี้ก็เมเจอร์รัชโยธินห้างแตกอีกแล้วนะครับนำทีมโดยแม่เฟิร์นครูเบียร์อย่างบางคนเนี่ยเขาก็เพิ่งได้ชมครั้งแรกเหมือนกันนะครับทุกคนอย่างวันนี้ก็จะเป็นทางด้านครูเบียร์เนาะที่ได้ฟังกระแสจากหลายๆทิศทางจนครูเบียร์เนี่ยต้องมาด้วยตัวเองเลยว่าเฮ้ยต้องชมให้ได้สำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้นั่นเองครับทุกคนแล้วเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้อิ่มเชื่อเหลือเกินว่าคนที่ไม่ได้ดูหนังมา 30-40 ปีเนี่ยเข้าไปชมคายอ้อแล้วมีความสุขแล้วก็กลับออกมาพร้อมรอยยิ้มแล้วก็กลับออกมาพร้อมความสุขแล้วก็เหมือนกับเป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่ๆแล้วก็ทำให้พวกเราเนี่ยได้รู้จักคำว่าคายอ้อมากยิ่งขึ้นจากการเล่าเรื่องผ่านภาพยนตร์เรื่องนี้นั่นเองครับเนาะเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนไป support กันเยอะๆแล้วก็วันนี้เดินทางมาถึง น่าจะเป็นวันที่ 5 แล้วเนาะที่ภาพยนตร์เข้าฉายแต่กระแสก็ยังไม่แผ่วเลยนะครับตั้งแต่วันที่ 17 ถึงวันที่ 20 นะตอนนี้เขารวมรายได้มาประมาณ 35 ล้านบาททั่วประเทศนะครับยังไม่รวม 21 แล้วก็ 22 วันนี้เพราะฉะนั้นครับทุกคนเชื่อว่าเพจดังเนี่ยก็น่าจะมีการสรุปรายได้เร็วๆนี้อย่างแน่นอนก็คาดว่าตอนนี้น่าจะไปถึง 40 เกือบ 50 แล้วนะทุกคนเพราะว่าตอนนี้โอ้โหมีข่าวกระแสไปเช็คในแอปพลิเคชันต่างๆก็มีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเนี่ยหลายท่านเลยที่เข้าไปรับชมภาพยนตร์คายอ้อเพิ่งได้ไปชมวันนี้อย่างที่บอกว่าพ่อค้าแม่ขายบางทีที่เขาไม่ค่อยมีเวลาว่างเนาะอย่างบางทีแบบว่าเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยก็ต้องขายของใช่ไหมครับก็หาเวลาว่างไปชมกันเยอะๆเนาะพ่อแม่เดี๋ยวจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง ครั้งหนึ่งในชีวิตจริงๆ อยากให้ทุกคนไปร่วมสร้างปรากฏการณ์ด้วยกันครับ ปรากฏการณ์คายอ้อ ปรากฏการณ์โรงหนังแตกมันเกิดขึ้นแล้วมันเกิดขึ้นจริงๆนะครับ แล้วก็พรุ่งนี้เชื่อว่าพี่น้องชาวบ่อวินเนี่ยครับทุกคนจะมารวมตัวนะครับกันอีกหนึ่งครั้งที่โรงภาพยนตร์กันอย่างแน่นอนครับทุกคนเพราะว่าพรุ่งนี้พ่อโจนะครับแล้วก็อุ๋งอิงเพชรบ้านแพงนะทุกคนตอนนี้นะครับเขา plan แล้วเนาะว่าจะไปที่ไหนกันบ้างพรุ่งนี้ก็จะเป็นทางด้าน บ่อวินศรีราชานะครับ แล้วก็ต่อไปเนี่ยก็จะเป็นหนองคายเนาะทุกคนไม่แน่ใจว่าจะไปสปปลาวหรือเปล่านะครับ เพราะว่าหลายคนเนี่ย บอกว่าอยากให้พ่อโจอุ๋งอิงเนี่ยไปทางสปปลาวใช่ไหมทุกคนอ่ะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากทุกคนด้วยกันแล้วกันนะครับ กดไลค์กดแชร์เนาะทุกคนก็เป็นกำลังใจนะครับให้กับอุ้มอิมด้วยนะครับ โดยการไม่ข้ามโฆษณาแล้วก็พรุ่งนี้นะครับทุกคนไปเจอกันนะ ที่บ่อวินพรุ่งนี้อุ้มอิมข่าวกระแสก็ไปรถโชว์กับ ทีมคายอ้อเลยก็ฝากทุกคนด้วยไปเจอกันแล้วก็ไปดูหนังคายอ้อกันเยอะๆครับทุกคนปลุกกระแสคายอ้อแต่ว่าเป็นหนังไทยที่มาแรงมากๆในตอนนี้ขึ้นอันดับหนึ่งขึ้นอันดับหนึ่งตลอดเลยนะครับทุกคนตอนนี้แซงไดโนเสาร์ไปแล้วเนาะแต่ว่าอยากจะให้เงินเนี่ยมันไหลเรื่อยๆอยากให้ทุกคนเข้าไป support กันเยอะๆนั่นเองครับทุกคนสำหรับภาพยนตร์คายอ้อนะครับ โอเคนะครับสำหรับท้ายคลิปนี้อุ้มอิมข่าวกระแสเนาะจะเอาภาพบรรยากาศของวันนี้ครับทุกคนที่เมเจอร์ซีนีเพล็กเนาะหรือว่าเมเจอร์รัชโยธินเนี่ยมาฝากทุกคนให้ได้รับชมกันนะครับ